ท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมเข้าไปอ่านใน Facebook ของท่านอาจารย์สุวินัย ภรณวลัย ซึ่งท่านได้ห่างหายจากการโพสต์เรื่องราวทางการเมืองไปชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ และวันนี้ท่านอาจารย์ก็ได้กลับมาโพสต์เรื่องราวของการเมืองอีกครั้งหนึ่งครับ ผมขออนุญาตนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลองรับฟังดูครับ ผมเคยเห็นคลิปอ้ำเนโกะสมัยเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์เมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว ผมก็รู้จุดจบของนางตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ก็เคารพการตัดสินใจของนาง เพราะห้ามความคิดกันไม่ได้ เมื่อได้เห็นคลิปของเบนจา ที่เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์รุ่นน้องของอ้ำเนโกะ ที่ออกมาเคลื่อนไหวสไตล์เดียวกัน ตั้งแต่สองปีที่แล้ว ผมก็รู้จุดจบของน้องเบนจาตั้งแต่วันนั้นเหมือนกัน หลังจากที่ผมเกษียณราชการจากการเป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์ ตั้งแต่เมื่อห้าปีก่อน ผมนึกไม่ถึงว่า นักศึกษาธรรมศาสตร์จะกลายเป็นพวกซ้ายสุดโต่งทางการเมืองเยอะขนาดนี้ และกว่าครึ่งคือนักศึกษาหญิง แอดมินเพจธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่โดนจับก็เป็นนักศึกษาหญิง อายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเอง สิ่งนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งโดยเครือข่ายของอดีตพรรคอนาคตใหม่ช่วงนั้น ยกเว้นช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่นักศึกษาธรรมศาสตร์กลายเป็นพวกซ้ายสุดโต่ง จนเกิดเหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนต้องหนีเข้าป่า ช่วงเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผมสอนหนังสือที่ธรรมศาสตร์ ผมไม่เคยเห็นช่วงไหนที่มีนักศึกษาธรรมศาสตร์จำนวนไม่น้อยได้ถูกจัดตั้งให้กลายเป็นหัวหอกของขบวนการล้มเจ้า เหมือนอย่างในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลย จะว่าไปแล้วนี่คือเคราะห์กรรมและโศกนาฏกรรมของนักศึกษาธรรมศาสตร์รุ่นนี้ในระดับปัจเจก ชีวิตหลังจากนี้ของนักศึกษาธรรมศาสตร์กลุ่มนี้ แทบเรียกได้ว่าหมดอนาคตแล้วในยุค Data นิยม ต่อจากนี้จำคำพูดของผมไว้ให้ดีนะ อีกหลายปีหรือสิบกว่าปีข้างหน้า เมื่อคุณเติบใหญ่มีวุฒิภาวะมากกว่าตอนนี้ และพลันได้คิด พวกคุณจะเจ็บปวดทางจิตใจมากเหลือเกินที่พบว่า พวกคุณเป็นแค่เหยื่อ และเบี้ยสละทิ้งของพวกอาจารย์แก่ๆ ที่ยังจมปลักดักดานอยู่กับความคิดซ้ายที่โบราณและล้าสมัยแล้วเท่านั้นเอง ลึกๆ ผมสงสารนักศึกษาธรรมศาสตร์กลุ่มนี้มากนะ เสียดายที่พวกเขาไม่ได้เจอครูที่ดีที่นั่น ขอได้โปรดอย่าแสดงความชิงชังสมน้ำหน้าเด็กพวกนี้ ควรมองว่าพวกเขาคือเหยื่อและเบี้ยทิ้งขว้างของพวกอาจารย์เฒ่าสารพัดพิษต่างหาก สุวินัย ภรณวลัย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ